สวัสดีครับ มาพบกับช่องยุทธ หนองไผ่อุบลฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะพามาชมลูกไก่นะครับ ลูกไก่ประจำสัปดาห์นะครับ ว่าสัปดาห์นี้ได้กี่ตัวนะครับ วันนี้เป็นวันที่3นะครับ3 กันยายนนะครับ ลูกไก่เราก็พอมีส่งอยู่นะครับนี่ครับ ลูกไก่เราจะส่งสัปดาห์ต่อไปนะครับ จะส่งอีกประมาณ วันอาทิตย์ครับจะส่งวันอาทิตย์ครับนี่ครับ ลูกไก่เราจะแข็งแรงนะครับ อัตราการรอดอยู่ที่98 95ถึง 95% ขึ้นไปนะครับ อัตราการรอดนะครับ นี่ครับจะมีลูกไก่ไข่สายพันธุ์แท้ด้วยนะครับ เป็นไก่ไข่รสไอเลสนะครับ แล้วก็ ชัดเช็คนะครับนี่ครับเป็นสายพันธุ์ชัดเช็คนะครับ จะรวมอยู่ด้วยนะครับ กรงนี้ก็มีไก่บ้านก็มี100ตัวนะครับ อีกกรงนึงเมื่อกี้ก็มี100ตัวนะครับ ฝั่งนี้ก็มีครับ เตรียมส่งนะครับ เตรียมส่งที่ เมืองอุบลครับ200ตัวนะครับ แล้วก็ จังหวัดบุรีรัมย์100ตัวนะครับ เราจะส่งทั่วประเทศนะครับ ค่าขนส่งคิดตาม บริษัทขนส่งนะครับ เราจะไม่บวกเพิ่มนะครับ ถ้าเป็นบุรีรัมย์นี่กล่องละ400บาทนะครับ กล่องหนึ่งใส่ได้100ตัวนะครับ ถ้าเป็น อำเภอเมืองแถวอุบลแถวอำเภอวาริน เราจะจัดส่งฟรีนะครับ อยู่ใกล้กันนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับ แต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดต้องโอนก่อนส่งนะครับ เราจะทำวัคซีนนะครับ ก่อนส่งทุกตัวนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็ต้องไปทำวัคซีนเพิ่มอีกนะครับ สัปดาห์นี้เราจะมีอยู่ ประมาณ300ตัวนะครับ สัปดาห์นี้ครับ ตัวสีแดงๆเป็น ลูกไก่ไข่รสไอแลนเลสนะครับ แล้วก็ติดจองด้วยนะครับ เราจะส่งไป จังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นลูกไก่ไข่นะครับ ลูกไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ ไม่ใช่ไก่ไข่ ไม่ใช่ไก่ไข่ไฮบริดนะครับ ไก่เราจะคัดตัวที่แข็งแรงให้นะครับนี่ครับ ยังพอมีอยู่นะครับ ถึงจะเป็นหน้าฝนนะครับก็ยังพอมีนะครับ แต่ว่ามีไม่เยอะนะครับ ช่วงนี้ครับ กรงนี้อยู่ประมาณ120ตัวนะครับกรงนี้ไม่แน่ใจนะประมาณ120ตัวอีกกรงหนึ่ง80นะครับ กรงอีกกรงใหญ่มันจะมี100ตัวครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นชัดเช็คนะครับ แล้วก็ไก่บ้านนะครับไก่บ้านเราเอาเก็บไว้ทำพันธุ์ด้วยนะครับไก่บ้านนะครับ ตัวที่เศษนะครับตัวที่เศษเราก็คัดไว้ทำพันธุ์เป็นทำพันธุ์ต่อไปนะครับ ส่วนนี้จะเป็นลูกไก่ไข่นะครับเป็นลูกไก่ไข่สายพันธุ์แท้สวยงามต่างประเทศเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นไลท์ชัดเช็คนะครับนะครับ แล้วก็รถไอเรนเลสออสเตรเลียนะครับตัวนี้ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ รุ่นนี้ประมาณ 2-3 สัปดาห์เลยนะครับรุ่นนี้ครับ ติดจองหมดนะครับนี่ครับ นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ทักมาหาเราได้นะครับ หรือว่าโทรสอบถามที่ 0621476594 นะครับ หรือว่า 0987619127 นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ